พี่จะมาทบทวนแบบจำลองอะตอมนะครับ เริ่มต้นที่แบบจำลองอะตอมก่อน อะตอมเนี่ยมีแบบทั้งหมด 1 ดอลตัน 2 ทอมสัน 3 รัทเทอร์ฟอร์ด 4 โบ 5 กลุ่มหมอก แยกก่อนดอลตันเป็นทรงกลมตัน ตัวนี้เป็นบวกลบบวกลบเนาะ รัทเทอร์ฟอร์ดเป็นวงชั้นเดียว โบเป็นวงหลายชั้น แล้วก็กลุ่มหมอกเป็นแบบสับสนวุ่นวาย โอเคเนาะ เริ่มที่ดาลตัน ดาลตัน ทรงกลมตัน มีกฎ 3 ข้อคือกฎทรงมวล ไม่บุบสลายไม่ทำลาย ไอโซโทป ธาตุชนิดเดียวกัน สมบัติเหมือนกัน แต่ไอโซโทปมวลต่างกันทำให้กฎข้อนี้หายไป กฎข้อที่ 3 กฎสัดส่วนคงที่ สารประกอบจะมีอัตราส่วนของธาตุเท่ากัน H มี 2 ตัว O มี 1 ตัว อันนี้คือสมบัติของกฎทั้ง 3 ข้อของดอลตัน ทอมสัน หลอดรังสีแคโทด เกี่ยวข้องกับการนำไฟฟ้าของแก๊ส คือให้ศักย์แรงๆกับมัน โดยจะพบว่าขั้วแคโทดเกิดรังสีขึ้น แล้วก็เรียกรังสีนี้ว่ารังสีแคโทดเนาะ มีค่า E ต่อ m คงที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนธาตุหรือว่าเปลี่ยนชนิดของขั้ว คือ 1.759 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัม แล้วก็มี oil drop experiment ทำให้เรารู้ว่าของมิลลิแกนนะครับ ทำให้เรารู้ว่า E เนี่ยมีประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลัง 2 เฮ้ย 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอม แล้วก็มวลเท่ากับ 9.11 คูณ 10 กำลังลบ 28 กรัม น้อยมาก ทำให้เราสรุปตัวนี้ได้ และยังมีโกลสไตน์ ที่ทดลองลักษณะเดียวกัน พบว่านอกจาก แคโทดแล้วยังมีรังสีแอโนด ซึ่งเป็นประจุบวก แต่ว่า E ต่อ M มันไม่คงที่ ทำให้ สรุปไม่ได้ พอสรุปไม่ได้ เขาก็สรุปคร่าวๆว่า มีประจุบวกประจุลบอยู่ภายใน ถ้าประจุคงที่แสดงว่าเป็นกลางทางไฟฟ้า แบบคร่าวๆ ต่อไปรัทเทอร์ฟอร์ดพบ ว่าโปรตอน อยู่ตรงใจกลางและมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบ เนื่องจากเขาทดลองจาก ทองคำ ชนด้วย แอลฟา42เป็น ประจุบวกนะครับ คือรังสีแกมมาเนี่ยรังสีไม่ใช่แกมมารังสีแอลฟาเองชนแล้วมันเด้ง แสดงว่าตัวนี้มาชนแล้วก็เด้ง บวกชนแล้วก็เด้ง แสดงว่าตัวนี้เป็นบวกเหมือนกันทำให้เขาสรุปคร่าวๆว่า ตรงนี้เป็นประจุบวกก็คือมีนิวเคลียส และมีอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบ ในขั้นนี้เขาก็พบว่ามีนิวตรอนด้วยนะ นิวตรอนก็การศึกษาของแซดวิก ก็คือใช้ลักษณะเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือชนเหมือนกันชนเบริเลียม ได้เป็นนี้แล้วก็มีนิวตรอนเขาก็เลยพบว่ามีนิวตรอนซึ่งมีลักษณะเป็นกลางทางไฟฟ้าเนาะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ง่ายๆก็คือ ข้างล่างเป็น P ก็คือเป็นโปรตอนข้างบนเป็น P บวก N ไอโซโทปก็คือตัว P เท่ากัน ข้างบนนิวตรอนเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม ส่วนประจุก็ตรงนี้ ประจุเนาะ ประจุก็คือถ้าเป็นประจุลบคือมีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนถ้าเป็นประจุบวก ก็คือสูญเสียอิเล็กตรอนเนาะ เป็นกลางก็คือไม่มีประจุ ข้อบกพร่องของรัทเทอร์ฟอร์ดคือ อิเล็กตรอนทำไมไม่ดึงดูดเข้าไปหาโปรตอน แบบจำลองอะตอมของโบ ตัวนี้ใช้ลักษณะของเส้นสเปกตรัมก็คือทดลองพ่น เผาไฟเอาธาตุมาเผาไฟเราพบว่ามันมีเส้นสเปกตรัม ที่เป็นแต่ละชนิดของธาตุนั่นเอง เส้นสเปกตรัมเนี่ยเขาก็มาทำนายต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสรุปได้ว่ามัน มีหลายชั้นอิเล็กตรอน 1 2 3 เนาะ K L M N O อะไรว่าไป ซึ่งหลายชั้นตัวเนี้ยเขาก็มาวิเคราะห์ ได้เป็น ตามค่าคงที่ของริดเบิร์กนั่นเอง ตัวนี้คืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่ง เช่นไปหาชั้น 5 ชั้น 1 ไปชั้น 5 1 2 3 4 5 ชั้น 1 ไปชั้น 5 ใช่ไหม ก็คือ ground state ตัวนี้เรียกว่า ground state ขึ้นไป excited state แล้วมันกลับมาที่เดิมก็เปล่งแสงออกมา สูตรการคำนวณการเปล่งแสงก็คือ E เท่ากับ hc ส่วน lambda แล้วก็ยังมีสูตรอื่นที่ตามมาอีก อย่าลืมว่าตัวอย่างนะ hc ก็ประมาณเท่าไหร่นะ2คูณ2คูณ10กำลังลบ25 หน่วยตัวนี้เป็นนาโนเมตรเนาะ ก็ยังมีสูตรอื่นอีกก็คือ E เท่ากับ hf หรือว่า c เท่ากับ h lambda นี้เป็นต้น c ก็คือความเร็วแสง3คูณ10กำลัง8เพราะมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะตัวนี้ เส้นสเปกตรัมตัวนี้ไม่อยากสอนมากเลย เส้นสเปกตรัมก็ให้จำจืดๆนี่เนาะ ก็จะมีวิทยุ ไมโครเวฟ อินฟราเรด visible 400ถึง700 UV แล้วก็ X แล้วก็แกมมาสองตัวนี้ vary ได้นะ ตัวนี้เป็นมาจากธาตุกัมมันตรังสี ส่วนตัวนี้มาจากมนุษย์ทำขึ้น มนุษย์ทำขึ้น ตัวนี้ก็ยังมีข้อปัญหาเกี่ยวกับว่าทำไมตัวนี้ไม่ดูดกัน อิเล็กตรอนกับโปรตอนทำไมไม่ดูดกัน กลุ่มหมอกเป็นอันสุดท้ายละ กลุ่มหมอก กลุ่มหมอกก็คือใช้ควอนตัม ก็คือไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอน ไม่ทราบความเร็วของอิเล็กตรอนด้วย ตำแหน่งนั่นคือตำแหน่งของอิเล็กตรอนนะ ไม่ทราบ แล้วก็ความเร็วของอิเล็กตรอนก็ไม่ทราบด้วย รู้แค่ว่าความน่าจะเป็น ก็คืออยู่ตรงกลางเยอะ อยู่ตรงส่วนใกล้ๆนิวเคลียสเยอะ แล้วก็นอกๆห่างไปก็แบบน้อย โอกาสเจอน้อย ส่วนตัวนี้เขามาขายได้ทีหลังว่าอิเล็กตรอนมีลักษณะเป็นทวิภาค ก็คือมีความเป็นอนุภาคสลับกับคลื่น ทำให้มันไม่โดนดูด ครับจบ